สนับสนุนรายการโดย สายการบินนกแอร์ ธนาคารไทยพาณิชย์ ลากลาส ขนตาบอกต่อ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ สู่รายการ Oh My Guide By Shinn รายการที่แนะนำเรื่องของไลฟ์สไตล์เก๋ๆนะคะ มาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ทางช่อง TNN 2 ของเรานะคะ และวันนี้ค่ะชินพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ Peninsula นะคะ เพื่อมาแวะเยี่ยมเซเลบริตี้คนดังของเรา เขามีกิจการใหม่นะคะ เป็นกิจการที่สาวๆทุกคนนะคะ ที่รักและหลงใหลในกระเป๋าเนี่ยจะต้องหลงใหลร้านนี้ด้วยค่ะ เรามาอยู่กันที่ Miracle Miracle by Madame Nare ร้านสปารองเท้าและกระเป๋าโดยเฉพาะเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอากระเป๋าเรานะคะมาดูแลชินก็แนะนำว่าให้ลองมาที่ Miracle Miracle by Madame Nare ซึ่งช่วงหน้าค่ะ คุณแหนนันทวันแสงธรรมกิจกุลนะคะ เจ้าของร้านและเจ้าของไอเดีย Miracle Miracle by Madame Nare ก็จะเข้ามาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับธุรกิจนี้และเกี่ยวกับการดูแลกระเป๋ากันด้วย ช่วงหน้าค่ะ ช่วงนี้ไปอัปเดตเรื่องราวของเราในช่วง Beauty Guide ค่ะ
Beauty Guide.
สวัสดีครับ ผมผู้เชี่ยวชาญเรื่องผิวพรรณและความงามครับจาก Pure Care by BSC ครับ ซึ่งในวันนี้ครับ Pure Care by BSC มีผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะครับนั่นก็คือ Pure Care Royal Olive ครับที่มีคุณสมบัติเหมาะกับทุกสภาพผิวนะครับ มีความเข้มข้นในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูงนะครับ และก็พลิกฟื้นคืนความชุ่มชื่นให้กับผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ซึ่งเรานะครับได้นำเอาสารสกัดจากใบมะกอกโอลิฟนะครับจากโครงการหลวงส่วนพระองค์สวนจิตรลดานะครับมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ 3 ชิ้นนี้ด้วยกันครับ ซึ่งอันแรกเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Royal นะครับ Olive Cleansing Oil นะครับที่จะช่วยเรื่องของการล้างทำความสะอาดเครื่องสำอางและสิ่งตกค้างต่างๆนะครับและเพิ่มความสมดุลระหว่างน้ำหล่อเลี้ยงใต้ผิว ให้มีผิวที่ชุ่มชื่นนะครับไม่ขาดน้ำนะครับ ส่วนอีกอันนึงครับอันนี้จะเป็น Pure Care Royal Essence นะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเติมความชุ่มชื่นสมานและฟื้นฟูผิวได้อย่างดีนะครับ จากนั้นแล้วต้องมาใช้อันนี้ด้วยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ Pure Care Royal Olive Nourishment Cream นะครับที่ช่วยเติมน้ำให้ผิวให้เกิดความชุ่มชื่นนะครับทำให้ผิวเกิดการผลัดเซลล์ผิวและทำให้ผิวเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ 3 ชิ้นนี้ร่วมกันแล้วจะเห็นผลและมีประสิทธิภาพสูงในการดูแลผิวพรรณของคุณสาวๆทุกๆคนเลยครับ สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะครับกับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ได้ที่ call center ของเราครับ 022969919 นะครับ หรือพบกับเราได้ที่เคาน์เตอร์เพียวแคร์ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยครับ
สนับสนุนรายการโดย La Glass Clinic คำตอบของทุกความสวย
กลับเข้าสู่ช่วงชินไกด์นะคะ วันนี้ชินพาคุณผู้ชมมาทำสปากระเป๋านะคะ อย่างที่บอกค่ะ ตัวเรายังต้องดูแลนะคะทำสปาให้กับตัวเอง กระเป๋าซื้อมาแพงๆก็เช่นกันนะคะ และวันนี้นะคะ เจ้าของไอเดียดีๆ นั่งอยู่กับเราแล้ว ขอต้อนรับคุณแหนนันทวรรณแสงธรรมกิจกุล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่แหน แหนค่ะแหมวันนี้เปิดร้านต้อนรับเราเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ถามที่มาก่อนชื่อร้าน
ธุรกิจใหม่นะคะที่เคยนอกจากเป็น
ค่ะ
organizer นะคะ แล้วทำ PR ที่ปรึกษานะคะ
Catering
Catering เอาไซ Catering อาหารอร่อยน้องชีนชอบ
ค่ะชอบมากนะคะทุกปาร์ตี้งานของพี่แหนเนี่ยอาหารอร่อยการันตีเลยทีเดียวค่ะ
คุณแม่นะคะข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ ค่ะ ค่ะ ก็คิดว่าเอ๊ะเราควรจะมีธุรกิจอะไรที่แบบถาวร แล้วเราต้องชอบในสายเลือดเลย
ค่ะ โดยสายเลือดเลยชอบมาก
ก็คือเราก็เปิดร้านทำสปากระเป๋ารองเท้า
ค่ะ
เลยตั้งชื่อ เอ๊ะชื่ออะไรดีนั้น ชื่อนู่นชื่อนี่ Miracle ก็ มหัศจรรย์
Miracle
ก็เป็น Miracle Miracle by Madame แหน
นะคะก็เป็นความมหัศจรรย์นะที่ดูแลโดย
แน่นอนที่สุดค่ะ
Madame แหนนะคะซึ่งทุกคนจะรู้จักกันเป็นอย่างดีว่าพี่แหนเนี่ยเป็นคนที่รักกระเป๋าดูแลกระเป๋าเป็นอย่างดีแล้วก็บ้าซื้อกระเป๋าด้วย
ถูกต้องค่ะ บ้าซื้อกระเป๋ามาก
<laughs> เอามาถามกันนิดนึงที่มาของธุรกิจนะคะว่านอกจากเริ่มต้นจากความชอบกระเป๋า แล้วยังมีประสบการณ์เกี่ยวกับกระเป๋ามาฝากกันด้วยไหมคะ
มีค่ะ คือแต่เดิมเนี่ย คือตั้งแต่ จำความได้เลย จะชอบกระเป๋ามาก แล้วก็ซื้อแบบ ซื้อไม่หยุดไม่หย่อน ซื้อตลอดเวลา ซื้อไม่มีวันจบสิ้นนะคะ แล้วอะไรที่เราไม่ชอบ สมมติว่าเกิดเราอยากจะได้ Hermès
ค่ะ
เขาโทรบอกว่าพี่แหนมีสีแดงนะ เป็นสีที่เกลียดที่สุดคือสีแดง จะไม่มีอะไรเป็นสีแดงเลยทั้งกระเป๋ารองเท้า แต่มานอนคิดหนึ่งคืน ถ้าเราไม่ได้คนอื่นก็ได้นะ เอา
ซื้อเก็บไว้ก่อน
ต้องซื้อเก็บไว้ก่อน
อันนี้เป็นอาการเสียสติอย่างหนึ่งนะ
มากเลย เป็นอาการแบบว่า
เพราะไม่ได้ชอบ
เรียก ไม่ชอบแต่ต้องเอาเพราะกลัวคนอื่นได้
เพราะโอกาสน้อย
โอกาสมันน้อยมากอย่างเงี้ยค่ะหมายว่าเกิดเราไปเข้าไปเจอเนี่ยกระเป๋าเนี่ย สีไม่ถูกใจเลย แต่แบบถูกใจ แต่เราอยู่เมืองนอกใช่ไหมคะ เรากลับมาซื้อไม่ได้เหมือนมันไม่ใช่อยู่เมืองไทย
ค่ะ ไม่มีโอกาสซื้ออีกแล้วก็เอาก็ซื้อมาเก็บไว้ก่อน
ก็เอา ซื้อเก็บไว้ก่อน
ก็เลยเป็นคลังสมบัติกระเป๋าที่มีอยู่
บางทีก็ไร้สาระนะคะ แล้วก็ตัดสินใจยากจะเอาไม่เอานอนกลับไปคิดจะเอาไม่เอา จนพี่แวะค่ะ บอกว่าเรื่องงานไม่เห็นคิดมากขนาดนี้เลย แต่เรื่องซื้อของจะเอาไม่เอาจะเอาไม่เอา
คิดวนไปวนมาอยู่ตลอดเวลา
แล้วจะเป็นคนที่ตั้งแต่จำความได้คือเห็นกระเป๋าไม่ได้ จะวิ่งเข้าไปหากระเป๋าทุกคนจะรู้ดีว่าจะมีกระเป๋าถือเยอะมากไปตลอดเวลาเป็นร้อยๆใบอ่ะ
ค่ะ
คือไม่รู้จะซื้อไปทำไมอ่ะ
ก็เลยสรุปว่ามันเป็นความชอบ
ความบ้าอะไรมาเนียอะไรล่ะ
ความชอบถึงขั้นบ้าอย่างที่พี่แหนบอกนะคะทำให้กลายมาเป็นการดูแล
อ่ะ พอบ้าเสร็จแล้วเนี่ยของมันต้องมีอุบัติเหตุเช่นถือไปหกล้ม
ค่ะ
กระเป๋า ลงไปพื้นกระเด้งขึ้นมาเนี่ยขานี่เจ็บมาก
เลอะ
ไม่ดู
ประคองกระเป๋าก่อน
กระเป๋าเป็นไรไหม
ค่ะ
ก็เริ่มคิดโอ้ทำไมมันมุมมันถลอกนู่นนี่นั่น
แล้วจะทำยังไงจะไปหาใคร
เราทำยังไงดีเราจะหาใครปรึกษาไม่ได้สักคนหนึ่งเลยกระเป๋าอะไรแพงๆจะไว้ใจใครร้านอะไรก็ไม่รู้จักไม่กล้าไปทิ้งไว้ให้เขา
ค่ะ
คือคิดเยอะมากเลยค่ะอ่ะประสบการณ์ก็เก็บเอาไว้ นะคะไปที่ร้านก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะต้องไปส่งเมืองนอกทีนานมากทีเกือบปีหนึ่งนะคะ
ก็ นานมากกว่าจะเดินทางไป กว่าจะเดินทางกลับมาหาเรา
จำไม่ได้แล้วว่าเรามีกระเป๋าใบนี้เหลือตกรุ่นไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มที่จะทำยังไงดีนู่นนี่นั่น หมากฝรั่งติด
ทำยังไงล่ะหมากฝรั่งติดตกใจมาก
ประสบการณ์เลยนะคะจะขอเล่านิดนึงนะคะน้องจีนคะ
ค่ะ
ใหม่เอี่ยมเลยชาแนล สีคอยเดินดูชอบมากมีปุ๊บซื้อเลยซื้อปุ๊บก็ถือเป็นคัชค่ะถือทีนี้เราก็ดังที่บอกฝรั่งอยู่ใจก็ไปเจอผู้ใหญ่คนหนึ่ง ยกมือไหว้สวัสดี <laughs> หมากฝรั่งหลุดมา
หมากฝรั่งหลุด
ติดกระเป๋า
ใส่กระเป๋า
เชื่อไหมว่ามากเลยเดินไปคิดตลอดเวลาทำยังไงดีข้าวปลาทานไม่ลงเลยกระเป๋าฉันดึง พอลอกออกไปก็ยิ่งจมเข้าไปในเนื้อ
ค่ะ
นอนทั้งคืนเลยทำยังไงดีเนี่ยก็จะออกไม่ออกเพิ่งซื้อมาใหม่ยังไม่ได้ถือเลย
เป็นความเครียดนะคะที่หมากฝรั่งไปติดอยู่ที่กระเป๋า
เชื่อไหมคะว่ากุ้มใจแฟนทิ้งยังไม่ถึงขนาดนี้เลยยังหาใหม่ได้ผู้ชายช่างมันเถอะ
ค่ะ
กระเป๋าจะพังพังทำไงเงินเพิ่งซื้อไป ตื่นมาอ๋อใช้วิธีผสมลองนู่นลองนี่
ลองผิดลองถูก
ทนถูกเอ๊ะทำได้ออกมา
ใช้ได้
จริง
ค้นหาวิธีเองแล้วก็ใช้ได้จริง
เราใช้เราคิดว่าเอ๊ะเรามีครีมที่ทาอีกกันเล็บไอ้ข้างๆอะไรจมูกเล็บอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เอาสำลีมันๆนี่
ค่ะ
พี่ก็ทาถูไป
ค่อยๆถู
ออกหมดเลยนอนหลับสบายฝันดีตั้งนั้นก็เลย
นั่นเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่มา
เป็นจุดเริ่มต้นแล้วคิดคดตลอดเวลาเลยทำยังไงดี
ว่ามีอะไรติดจะทำยังไงเลอะสีจะทำยังไงจะต้องทำความสะอาดยังไงเป็นที่มาของความมหัศจรรย์สู่ร้าน
ถูกต้อง ถูกต้อง
Miracle Miracle by Madame Nare
อ่า ก็ทำยังไงได้ไม่มีเวลา
ค่ะ
ส่งหลานไปเรียน เพราะว่าที่อังกฤษกับที่ญี่ปุ่น
มันมีโรงเรียนสอนการทำสะอาดกระเป๋า
มันมีโรงเรียนสอนเลยเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอะไรเลยเพราะว่า
โอ้
texture ของมันเครื่องมือแล้วสี
ค่ะ
สมมติว่ากระเป๋า Hermes เนี่ยธรรมดาเราใช้เนี่ยมันจะถลอกเป็นโอ้โหเยินเหมือน ทั้งมุมทั้งรอยเป็น
ค่ะ
เยอะมันเยินมากเลยอ่ะจะแต้มเป็นจุดๆก็ไม่ได้
มันจะถลอกไปหมด ค่ะ
เพราะว่ามันจะ
มันจะสีต่างกัน
ไม่เท่ากันถูกต้องเราก็ต้องพ่นยังไงให้มันเป็นสีที่มันออกมาสวยหมดเลย
ค่ะ ก็มีวิธีการนะคะซึ่งวิธีการเนี่ยหนึ่งมาจากประสบการณ์สองเนี่ยต้องเรียนรู้เพิ่มเติมซึ่งต้องไปเรียนกันถึงเมืองนอก
ต้องเรียนรู้ พอเรียนแล้วปุ๊บ อ่ะกระเป๋าใครจะมาทดลองทำก็กระเป๋าตัวเองเพราะ
ก็กระเป๋าตัวเองซึ่งมีเยอะมีทุกยี่ห้อเลยครบ
โอ้โห happy มากส่ง Hermès เลยส่งนู่นส่งนี่ส่งทุกอย่างเลย
ค่ะ
ข้างในที่มันชื้นๆนะคะน้องชีทำได้หมดเลย
อย่างกระเป๋า Chanel เนี่ยประสบการณ์ชีนเลยข้างในเนี่ยชอบหนังชอบเบิร์นหลุด
ทำได้เลยยีนส่งมาเลย
อย่างนี้ก็ส่งมาได้เหมือนกัน
นี่เพิ่งทำของหลุยไป มันเป็นความชื้นมันจะเป็นเหมือนพอใช้แล้วมันเป็นเหมือนสะเก็ดสะเก็ดใช่ไหมคะ
สะเก็ดแตกกระจุยกระจาย
เอามาเลยฮะชนะมันแล้ว
วันหนึ่งเปิดกระเป๋ามานึกว่านุ่นกระจาย
แล้วก็ทำให้เปิดตัวเปิดอย่างอื่นด้วย
ใช่เลอะเสื้อผ้าเลอะอะไรหมดเลยตรงนั้นเราก็ทำได้
ถูกต้อง แล้วมีเคล็ดลับมากเลยระวังนะคะหนังแก้วระวังดูดสีทุกอย่าง
พวกนี้ต้องระวัง
โดยเฉพาะยีนเนี่ยถืออะไรแล้วแต่คนมีประสบการณ์
ดูดสีหมด
ดูดสีเนี่ยมาทำสีหมดเลย ตอนนี้มันจะมีที่ว่าเราทำแบบเหมือนสปากระเป๋านะคะเรามีอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคอันหนึ่งคือเรา
ค่ะ
ลงแว็กกระเป๋าอะค่ะ
ค่ะ
โดนน้ำได้โดนฝนได้โดนไวน์ได้ปิ้งย่างกระเด็นไม่ต้องกลัวแล้ว
อืม
ฮะฝนตกไม่ต้องเอากระเป๋าไว้ใต้กระโปรงไม่ต้องแล้วค่ะ
ค่ะ
สบายมาก
มีวิธีการ
มันเหมือนเราทาครีมผิวเรา
ทากันแดดเอาไว้ป้องกันได้หมดเลย
กัน ถูกต้องชุ่มชื้นเลย
ซึ่งแปลว่าได้กระเป๋าใหม่มาต้องรีบมาปรึกษา
ใครที่กระเป๋าใหม่มานะคะมาทำเลยค่ะราคาถูกด้วย
มาทำก่อนเลยนะคะเรียกว่าเป็นการปกป้องไว้ก่อน
ค่ะ ถูกต้อง
ถ้าเป็นคนก็คล้ายๆกับต้องกินวิตามินเสริมก่อนที่จะต้องไปหาหมอ
ถูกต้องค่ะ
นะคะแต่ว่าไม่ว่าคุณจะเสริมหรือว่าคุณต้องการจะมารักษา Miracle Miracle by Madame Nare อยู่ที่นี่ช่วงหน้านะคะคุณแหนจะมาบอกถึงวิธีการนะคะที่จะรับการดูแลรวมไปถึงว่า Miracle Miracle by Madame Nare ตั้งอยู่ที่ไหนช่วงหน้าค่ะช่วงนี้ไปอัปเดตเรื่องราวของเรากันก่อนค่ะ
Healthy Guide.
สวัสดีค่ะดิฉันโดมรกตวารีวณิชนะคะ เป็น Head Chef ของร้านอาหาร Up to You ค่ะ กลับมาแนะนำเมนูอาหารกันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะเป็นเมนู ปลาแซลมอนย่าง ราดซอสเห็ด3อย่างผัดต้มยำแห้งค่ะ ชื่อยาวเล็กน้อยแต่ว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ ก็จะเป็นปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็เห็ด3อย่าง จริงๆแล้วจะเป็นอย่างอื่นเป็นเห็ดอะไรก็ได้อะค่ะ วันนี้ที่ร้านเอามาก็จะเป็นเห็ดฟาง เห็ดอีริงิ แล้วก็เห็ดหูหนูค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาค่ะ น้ำมะนาว แล้วก็นมสดนะคะ อันนี้จะเป็น พริกแกงที่เขาเรียกว่าอะไร พริกต้มยำที่ทางร้าน ทำขึ้นมานะคะ แล้วก็แต่งหน้าก็จะมี ต้นหอมซอยนะคะ ใบมะกรูด แล้วก็พริกแดงผักชีฝรั่งค่ะ หั่นฝอยนะคะ งั้นเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูปลาแซลมอนย่างราดซอสเห็ด3อย่างผัดต้มยำแห้งค่ะสำหรับเห็ด3อย่างนี้นะคะก็มีสรรพคุณเกี่ยวกับเรื่องการ ล้างสารพิษในตับนะคะแล้วก็ท่านใดที่อยากจะมาลองชิมอาหารเมนูใหม่อันนี้ที่ Up to You นะคะก็มาที่เราได้ทั้ง2สาขานะคะที่สีลมคอมเพล็กซ์แล้วก็สาขาอารีนะคะ ก็ฝากไว้นิดนึงว่าถ้าชอบการบรรยากาศนั่งสบายๆอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็มีดนตรีสดเล่นทุกวันพุธและวันศุกร์นะคะตั้งแต่ 6:30 นจนถึง 20:00 นค่ะใครที่อยากจะลองมานั่งฟังเพลงสบายๆก็ลองมาได้ที่ Up to You ค่ะ
สนับสนุนการเดินทางโดย สายการบินนกแอร์ ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม
กลับเข้าสู่ช่วงชินไกนะคะ วันนี้เราได้มาพูดคุยกับ Madame Nare แหมผู้ที่รักกระเป๋าตัวจริงนะคะ แล้วก็เป็นเซเลบริตี้คนดังในสังคมของเรากันด้วย วันนี้พี่แหนจะมาแนะนำร้าน Miracle Miracle by Madame Nare ถามพี่แหนก่อนเลยร้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่เพนินซูล่าพลาซ่าชั้น2ตรงราชดำรินะคะ
แหล่งรวมกระเป๋าไฮโซเลย
แหล่งรวมกระเป๋าไฮโซ
นะคนไฮโซก็จะเดินกันอยู่แถวนี้ถือกระเป๋าแพงๆจริงๆจะบอกว่าไม่ต้องเป็นไฮโซก็ถือกระเป๋าแพงกันนะเดี๋ยวนี้
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะกระเป๋าถูกกระเป๋าแพงอะไรก็ได้ถ้าเรารักนะคะเราควรจะมาดูแลตั้งแต่เริ่มต้นเพราะพี่สังเกตนะคะสภาพยับเยินมาถึงจะมาให้ทำแล้วก็ทำให้ค่าทำน่ะสูงขึ้น
ค่ะ สูงขึ้น
เพราะว่ามันเยินมากเลยแล้วถ้าเกิดเรารักจริงแล้วก็ค่อยๆทำไปโดยเฉพาะกระเป๋าเนี่ยเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคมาก
ค่ะ บางคนนึกไม่ถึง
จริงๆค่ะควรจะอบโอโซนหรือว่าอะไรอย่างนี้
เพราะมันไปกับเราทุกที่นะคะบางคนก็เห็นแบบกระเป๋าแพงก็ยังกล้าวางที่พื้น
ใช่ ค่ะ ใช
นะคะก็มีแหล่งรวมความสกปรกเหมือนกันเพราะนั้นก็ต้องดูแลกันด้วยเมื่อกี้พี่แหนพูดถึงอย่างหนึ่งก็คือกระเป๋าถูกกระเป๋าแพงก็ดูแลได้และกระเป๋าปลอมที่นี่รับไหมคะ
่ ถูกต้องค่ะ กระเป๋าปลอมก็รับค่ะแต่เราว่าคุณต้องทราบนะคะว่าคุณคุ้มไหมคะที่จะทำสปากระเป๋าปลอมอะค่ะค่ะ
อ๋อ รับนะคะแต่ถ้าเป็นร้านจริงเขาเด้งคุณออกมา
ค่ะ ค่ะจะต้องบอกเขาก่อนไงคะ
<laughs> ว่ากระเป๋าปลอมนะคะเกรด A เชียว
กระเป๋าคุณเป็นอย่างนี้แต่ทีเราก็ไม่ค่อยกล้าพูดนะคะเพราะว่าตัวคุณก็ต้องย่อมทราบอะไรอย่างเงี้ย
ยอบทราบดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เราอาจจะไม่ได้พูดแต่ราคาก็ต้องยอมรับนะคะว่าต้องทำในเรทราคาจริง
ค่ะ ถ้าใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะแต่ก็ออกมาสวยงามเท่ากัน
ใช่ค่ะเราจะไม่มีว่าเรทราคากระเป๋าปลอมเรทราคากระเป๋าจริงไม่มีค่ะ
กระเป๋าปลอมเรทราคากระเป๋าจริงไม่มีทุกอัน ทำคุณภาพสูงเท่ากันหมดเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดเองว่าคุ้มหรือไม่ควรจะทำไหม
ใช่ค่ะ ควรจะทำไหมอ๋อน้องจีนคะ รองเท้าก็ทำนะคะ
ไม่ได้ทำเฉพาะกระเป๋า
ใช่ค่ะรองเท้าอ c เซสซอรี่รองเท้าคือว่าบางทีเดินหล่นช่องหล่นรู
หล่นช่อง ส้น
ถลอก
ถลอก
หรือว่าหัวถลอกทำหมดเลย
ทำได้หมดเลย เพชรหลุด
เอาเพชรหลุดก็ต้องซื้อเพชรเติมให้ค่ะ
ทำได้หมด
และน้ำหลุด
น้ำหลุดเติมได้
ทำให้อย่างกระเป๋าของ แอร์เมสเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ปุ่มหลุดจะต้องไปหล่อปุ่มให้เลยนะคะ
โอ้โหทำได้หมดเลย
ทำได้หมดเลยอ c เซสซอรี่
มหัศจรรย์
ขัดเขิดไอ้หัวเข็มขัด
ค่ะ
ทำได้หมดชุบ
ทำได้หมดเลยโอ้โหคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดมีปัญหากับกระเป๋ารองเท้า
ค่ะ
accessory เครื่องประดับแบรนด์เนมอะไรก็ตามชินว่าอย่างแรกฮัลโหลมาก่อนที่ Miracle Miracle by Madame Nare ช่วงหน้านะคะพี่แหนหรือว่า Madame Nare ของเรายังอยู่กับเรานะคะจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการดูแลรักษานะคะหรือว่าเคล็ดลับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากับกระเป๋าแสนแพงของเรากันแต่ช่วงนี้ค่ะต้องขอขอบคุณพี่แหนกันด้วยและชินก็มีผลิตภัณฑ์นะคะจาก Origin นะคะมามอบเพื่อขอบคุณพี่แหนนะคะวันนี้อุตส่าห์เสียเวลาเปิดร้านให้พวกเราได้มาชมบรรยากาศ
ขอบคุณค่ะน้องชีนค่ะ โอ้
Miracle Miracle กัน
เหมาะสมกับของพี่มาก
แล้วก็มีรูปที่ระลึกจากทางรายการมอบให้ด้วยค่ะ
อันนี้ค่ะรอคอยมานานแสนนาน
ช่วงหน้านะคะคุณแหนจะมาเผยเคล็ดลับวิธีการดูแลกระเป๋าหรือว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้าอย่างเช่นน้ำหยดใส่ Hermes ของคุณคุณจะทำยังไงช่วงหน้าค่ะ
X Guide.
X Guide ค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาแนะนำกันที่โรงแรม ไอเรส หากคุณกำลังมองหาโรงแรมที่เดินทางได้สะดวกง่ายดายในหัวหิน ไม่ต้องมองหาที่อื่นเลยค่ะ วันนี้ X Guide ขอแนะนำโรงแรม ไอเรส ไอเรสนะคะตั้งอยู่บนทำเลที่ยอดเยี่ยม ซึ่งห่างจากตัวเมืองเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นทำให้คุณเข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมที่สุดของเมืองได้โดยง่าย โรงแรมไอเรสมีทั้งความสะดวกสบายให้แก่ผู้เข้าพัก ด้วยบริการสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคุณ ทุกห้องพักของโรงแรมยังได้รับการตกแต่งอย่างพิถีพิถัน เพื่อมอบความสบายในระดับสูงสุด และห้องพักแต่ละห้องก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้บริการอย่างครบครัน โรงแรมไอเรสเป็นสถานที่ในฝันสำหรับการพักผ่อนสำหรับนักท่องเที่ยวเดินทาง ผู้แสวงหาความน่าหลงใหล ความสุขสบาย และความสะดวกในหัวหิน แนะนำไว้สำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ เลือกพักหัวหิน เลือกที่โรงแรมไอเรสค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงชินไกด์นะคะ วันนี้ชินพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับเซเลบริตี้คนดังของเรา คุณแหนนันทวันแสงธรรมกิจกุลนะคะ กับกิจการใหม่ของเธอที่ Miracle Miracle by Madame แหนยังไงลองไปฟังเสียงของคุณแหนกันหน่อยค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะรายการ Oh My Guide by Shinn นะคะของน้องชีนเองที่อุตส่าห์มาเยี่ยมร้านพี่แหนนะคะก็ขอฝากร้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อร้าน Miracle Miracle by Madame แหนนะคะอยู่เพนินซูล่าพลาซ่านะคะราชดำริชั้น 2 ค่ะก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะกระเป๋าเนี่ยถ้าเราซื้อมาเนี่ย ถ้าเกิดอะไรขึ้นเช่นน้ำหยดหรือว่าถลอกนะคะรีบมาทำด่วนเลยนะคะเพราะว่าธรรมดาปกติเนี่ยเวลาคนที่จะมาร้านเราเนี่ยคือรอให้สภาพยับเยินมากพอมาทำปั๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าต้องแก้หลายจุดมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ารักกระเป๋าจริงนะคะมาอบโอโซนมาฆ่าเชื้อโรคนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแหล่งรวมของเชื้อโรคมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุทางทันหันเนี่ยกรุณาโทรติดต่อเข้ามาที่ร้านก่อนนะคะว่าเราจะแก้ไขยังไงได้นะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณแหนด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณสถานที่ของเราวันนี้ Miracle Miracle by Madame แหนนะคะ วันนี้นะคะชินก็มีของรางวัลให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุกกันเป็นอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ เห็นของรางวัลกันไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะกระเป๋าผ้าน่ารักน่ารักจาก Miracle Miracle by Madame แหนถ้าอยากได้รางวัลนะคะ ให้คุณผู้ชมร่วมสนุกค่ะ ส่ง SMS นะคะ หรือว่าตอบคำตอบกันมาในแฟนเพจของเรา ถามคุณผู้ชมว่าเคยมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับกระเป๋าหรือว่ารองเท้าที่เสียหรือว่าที่พังกันไปหรือเปล่า ประสบการณ์ไหนโดนใจนะคะ ก็จะรับรางวัลไปเลยค่ะ ส่ง SMS มานะคะที่ 4420555 หรือว่าแฟนเพจของเรา Oh My Guide by Shinn โพสต์คำตอบได้เลย ประสบการณ์เสียดายรองเท้ากับกระเป๋าของคุณผู้ชมค่ะสำหรับอาทิตย์นี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ และติดตามรายการของเราใหม่ได้อาทิตย์หน้าทางช่อง TNN2 วันอาทิตย์บ่ายโมงตรงเจอกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Something tonight tells me.